ลิซ่าปล่อยเพลงใหม่ New Woman สลัดลุค K-POP ส่งต่อพลังผู้หญิงยุคใหม่ จะน่าสนใจแค่ไหน ไปลุยกันเลย สวัสดีครับ อัปเดตวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศ เมื่อโลกนี้คือละคร โดยร้านมายอง
ร้านมายองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครัน เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องมือช่างและอุปกรณ์ไฟฟ้า เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันทั้งในบ้านและโรงงานอุตสาหกรรม เป็นศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ห้องน้ำ ประปา ปั๊มน้ำ จำหน่ายเตาแก๊สและเครื่องครัวครบวงจร เป็นศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอที แกดเจ็ต เครื่องเสียงและลำโพง เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าราคาถูกแบบครบวงจร ในเขตระยอง พัทยา ชลบุรี ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย
บอกเลยว่ากระแสแรงไม่มีหยุดพัก และปังสมการรอคอยมากสำหรับซิงเกิลล่าสุด New Woman ของสาวไทยมากความสามารถ จนสร้างชื่อเสียงระดับโลกอย่างลลิสา ที่ปล่อยออกมาให้แฟนๆ ได้รับชมกันแล้ว และได้ร่วมฟีเจอริงกับ Rosalia บิลา โตเบยา นักร้องนักแต่งเพลงชาวสเปน โด่งดังในแนวดนตรีแบบสมัยใหม่ที่มักหยิบจับผสมผสานดนตรีแนวพื้นบ้านของประเทศสเปนมาร่วมกับดนตรีฮิปฮอปสมัยใหม่ ทำเอาหลายคนต่างฮือฮาพร้อมออกมาคอมเมนต์ชื่นชมล้นหลามจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกด้วย และแน่นอนซิงเกิลนี้ถูกปล่อยออกมาตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ผ่านโซเชียลมีเดียของค่ายราว ปรากฏการณ์ตอกย้ำความเป็นตัวแม่ เพราะภายหลังปล่อย MV เพียง 4 ชั่วโมง มีผู้เข้าไปรับชม MV ทะลุ 4 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อย และที่สำคัญ แฮชแท็ก ลลิซ่า plus โรซาเลีย ยังพุ่งทะยานติดเทรนด์ X อันดับหนึ่งของประเทศไทย สำหรับเพลง New Woman เป็นเพลงแรกที่ศิลปินร่วมฟีเจอริงกับลิซ่าครั้งแรก หลังจากที่เธอได้ก่อตั้งค่ายราวและ RCA Record โดยเป็นแนวเพลง Pop and Hip Hop ที่ถ่ายทอดความสนุกสนาน พลังของความเป็นหญิง ผ่านเสียงดนตรีซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวข้อง ส่งพลังต่อให้ผู้หญิงยุคใหม่ ถ่ายทอดความภาคภูมิใจ และความกล้าหาญ ไม่ว่าจะต้องผ่านอุปสรรคอะไรก็ตาม ก่อนที่จะส่งต่อให้โรซาเลียมาร้องในภาษาสเปน ซึ่งมีจังหวะเพลงแนวฟลาเมงโกพ็อปและเออร์เบินที่คุ้นเคยจากวัฒนธรรมฝั่งลาตินครับ ส่วนใน MV ลิซ่าและโรซาเลียได้ถ่ายทอดบุคลิกที่ดุดัน คาดเดาไม่ได้ของผู้หญิงสองคน ที่ไม่มีใครเทียบได้ในฉากเหนือจริงราวกับความฝัน ด้วยการเปลี่ยนลุคและทรงผมที่หลากหลายทั้งลุคผมดำ ผมบลอนด์ยาว ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน แถมมาพร้อมแฟชั่นที่แตกต่างหลากหลายอีกด้วย งานเพลง New Woman ถูกรังสรรค์งานเขียนโดย Tove Lo นักร้องชาวสวีเดนมากความสามารถ อีกทั้งได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์แม็ก มาร์ติน และลิวย่าผู้สร้างผลงานฮิตคู่ใจของ Ariana Grande นอกจากนี้ยังถือเป็นการร่วมมือของผู้กำกับมือทองอย่างเดฟ เมเยอร์ ที่เคยกำกับมิวสิกวิดีโอของศิลปินระดับโลกอย่างเช่น ซาบรีนา คาร์เพนเตอร์ เทเลอร์ สวิฟต์ อารีนา แกรนเด แคที่ เพอร์รี่ อีกมากมายครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และก็แชร์โพสต์นี้ของร้านมายองให้ด้วยนะครับ จะดีใจมากๆเลยสำหรับวันนี้ ข่าวบันเทิงลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ